คือคราวก่อนเนี่ย มันให้เล่นเป็นโหมด tutorial หรือไงนี่แหละฮะ มันเริ่มเป็นโหมด tutorial แล้วก็ให้ไปตีบอสที่เป็นหน้าตาหมาป่า โอ้โห อ่าคราวก่อนมันคือตัวนี้นี่ฮะ ตัวนี้เลย อันนี้ล้วนๆเลย Lance Twin Sword ล้วนๆเลย Fiona นะครับ Long Sword and Shield นะครับผม Delia Buster Sword โอ้โห โอ้โห
บัมบัมมันน่ะ
มาถึงดาบแล้วดาบใหญ่มาก พี่คารอก ตัวนี้น่าสนใจเพราะว่า คนอื่นเนี่ยเขาเป็นสายดาบ อันนี้ก็ดาบ อันนี้ก็ดาบ แต่อันนี้แม่งเป็นเสาหิน ตัวเดียวเลย เอาเสาหินเนี่ยมา และนี่ก็เป็นการทดลองรอบที่สองนะครับ
อะไรอ่ะ
จากรอบแรกที่เราเล่นผ่านไปแล้วด้วยอาชีพดาบนะครับวันนี้มาเพิ่มใหม่อีกสามอาชีพด้วยกันนะฮะซึ่งเป็นอาชีพที่เคยมีตอนสมัยเล่น
แสงแสง
Garena นะฮะ วันนี้เราจะมาทดลองกันครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่เท่าที่เห็นนะฮะคือ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
frame rate เราตกยับยับเลย อาจจะเป็นเพราะว่าคอมผมเริ่มไม่ไหวแล้วก็ได้ฮะ
บอกว่า
ใครอะ โอ้โหอะไรฮะ ผมคุยเป็นงั้นแหละผมคุยเป็นงั้นไม่มีอะไร อะไรอะเนี่ย แกเห็นอะไรไหม แกเห็นอะไรไหม ไม่เห็น เห็นอะไรไหมเนี่ย โอ้ยสวยงามฮะ เป็นดวงดาวพร่างพราวบนท้องฟ้าแล้วก็มีลำแสงมาเป็น ตัวอะไรอะ กด Z โดยเริ่มแรกเขาจะ
นะ Basic Attack
ให้เราฝึก combo ก่อนนะครับว่าแต่ละ combo มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็กดกระโดดหลบกดยังไงนะฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อันนี้เลือดเลือด อ๋อกดเมาส์กลางครับเพื่อล็อก target อุ้ย
เพื่อความคล่องแคล่วในการต่อสู้นะครับ
ข้อนี้ฮะแล้วเราก็จะได้
จากนั้นพอฝึก tutorial เสร็จแล้วเขาจะมีให้เราปรับแต่งรายละเอียดนะตัวละครนิดนึงครับพวกร่างกายสีผิวอะไรแค่นี้นะฮะส่วนหน้าตาอะไรก็ปรับไม่ได้นะครับ
เข้าสู่การสร้างตัวละครสักทีนะฮะ เออว่ะ นี่เลย สูงสูงหน่อยตัวสูงสูง muscle ประมาณลองเกมด้วยนะ
ก็คงก็คงมีให้แค่นี้แหละ นะ หลังจากนั้นเราจะได้มีโอกาสเข้าไปในหมู่บ้านหรือเข้าไปในเมืองนะครับ ซึ่งเราก็ เรียกว่ากระตุกยับยับนะครับ <laughs> คอมผมไม่น่าจะไหวเลยต้องไปปรับให้มันต่ำมากๆนะฮะเพื่อที่จะสามารถเล่นได้นะฮะก็คุยคุยคุยกับ เอ็น พี ซี อะไรไปเรื่อย
มาครับ
หลังจากที่เราได้ดำเนิน quest นะครับคุยกับ เอ็น พี ซีแล้วก็รู้จักกับ
จันครับ
เอ็น พี ซี ตัวต่างๆในหมู่บ้านนะครับก็ได้เวลาที่เราจะต้องออกผจญภัยกันครับ
แล้วนะครับหลังจากที่เราออกมาจากเมืองได้แล้วนะครับ รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ค่อยกระตุกนะครับที่เป็นเกมใหม่เกมใหม่เลย ตรงนี้ก็จะระบบโซไลท์เลยนะครับก็คือ นั่ง bonfire นะครับ โอเคทีนี้เราเริ่มออกเดินทางกันได้เลยหน้ามี item นะ ครับว้าว pick up ครับ
Place and ever since the Gnolls declared a truce.
pick up เป็นรถกระบะ ไม่ใช่โอเคเราเดินทางกันไปเลยครับ
But if the
F jump ครับ F jump อ่า F jump เกมนี้กระโดดได้นะครับนี่โดดทุบทุบไหมกระโดดทุบ อือหลบนะครับ โดดทุบอี เฮ้ยได้อยู่ เอ้ยเนี่ยเห็นไหม ขอแค่ได้ warm ทุกอย่างเคลียร์ เปิดเปิดเลยลูกเปิด อ่า ได้แล้วฮะ แล้วก็เราก็ มา pick up อีกครั้งนะฮะ เราได้ healing potion ครับ กล่องเราทุบแตกได้ไหม ทุบแตกได้ แต่ไม่มีอะไรนะ เป็นการพังเข้าของโดยใช่เหตุ โดดไม่ได้นะครับ จริงๆก็ข้ามไปได้นะ ตามธรรมชาติอะ ไม่ได้นะฮะ โง่ไปหน่อย โดดไม่ได้นะฮะ อ่ะ อ่ะ เพื่อนๆมาถึงตรงนี้แล้ว คอมเมนต์กันหน่อยครับว่า เอ้ย สนุกไหม อ่า ตรงนี้ครับ ข้อดีของการพังนะฮะ จังหวะนี้ ข้างหน้า มีอะไรถล่มฮะ
Are those
เป็นฝูง
pagans? I doubt they'll give you much trouble, but be careful.
ฝูง อะไรอะมันตีกันเองด้วยอะอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ อ่า เป็นหมูป่ากลายพันธุ์นะฮะ เดี๋ยวเราแอบก่อนนะ แอบแอบก่อน อ๋อ แอบก่อน แอบก่อน อย่า อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา นี่ เอ้ย ชุบ ฮึก ฮุดหลบ นี่ วิ่ง วิ่ง อืม ดู ดู ปึ้ง ปึ้ง แล้วคุบไปเลยอย่างนี้ เป็นไงครับ นี่คือการแสดง อืม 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 โอ้โห นี่เป็นการเขาเรียกว่าโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวนะฮะ นี่เป็นวิธีการที่ อ่า ต้องมีประสบการณ์ระดับหนึ่งนะฮะ ประมาณสัก สองสาม ปีนะฮะ ก็จะทำอย่างนี้ได้ ตรงนี้เป็น อ่า เอาไว้แช่ แช่ตีนได้ฮะ ตรงนี้ นะฮะ ลงไปก็จะตีนเปียกหน่อยนะครับ อ่า กดล็อกเป้าเลยครับ กด กดเมาส์กลางนะ ใครที่แบบไม่มีจอยนะ บ้านไม่มีจอยนะฮะ หรือขี้เกียจใช้จอยก็ใช้เมาส์นะฮะ อืม นี่งัดหน้างัดหน้า มาแล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เออ โอ้ยังนะยังนะ ผมพากพากเวอร์ไปหน่อย อืม นี่ฮะ อุ้ย อุ้ย หลบก่อน หลบก่อน ทำไมมัน โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ แดกยาครับ และเป็นไงฮะ เลือด เลือดโชคฮะ นี่หลบ หลบฮะ หลบครับ หลบ อ่า เราก็ตบมัน ผมว่าไม่ล็อกเป้าดีกว่า ไอ้เกมอย่างนี้
The others weren't lying.
นะฮะ โอเค เราแช่ตีนได้แล้วตอนนี้นะฮะ ไม่มีใครมารบกวนนะฮะ อ่า เย็นไหมฮะ เย็นไหมฮะ รู้สึกเย็นไหม เย็นแหละ แต่เดี๋ยวตะไคร่จะจับนะฮะ แช่ไปแช่มา นะฮะ รองเท้ามีกลิ่นนะฮะ สังเกตดูจากรองเท้าบูทที่เขาใส่ ป่านนี้น่าจะมีกลิ่นเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ลมก็ไม่ค่อยมีนะฮะ ต้นไม้เนี่ยไม่กระดิกเลยนะฮะ อาจจะเป็นลมเบาๆฮะ เหมือนเปิดพัดลมอะไรอย่างเงี้ย ผมเจออะไรสักอย่างนะ แต่ผมเรา เรา เราต้องย่องมา อันตรายนะ ร่างกายเราก็ยังบาดเจ็บอยู่นะฮะ โอ้โห ต้องหาหมอ ต้องรีบหาหมอเลย ทุบก่อน ทุบก่อน ทุบ ทุบ ไม่เป็นไรเจ้าของบ้านไม่ว่าฮะโอ้โหเจอเจอแสงฮะเจอรถกระบะฮะ ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินอย่ารีบเดินจนเกินไปนะฮะเดี๋ยวมันจะเพลินคนเรามันต้องมีการ active skill กันบ้าง ฝึกโอ๊ย ว้าวไปแล้วหนึ่งดอกอืม โอ้ยหนึ่งสองแล้วก็ทุบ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 โอ้ยเจ็บเจ็บนะ เจ็บนะกินยาก่อน ทุบอีกทีทุบอีกที มาแล้วตั้งหลักก่อนนะ ตัวนั้นวิ่งมาตัวนี้ ยังไม่รู้เรื่อง ตัวนั้นพร้อมพุ่ง ทุบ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 และคิวอีกทีทุบอีกที ทุบอีกทีกระเด็นไหมแต่ข้างหน้ามีหีบครับอันนี้หีบดีเลย นะฮะเป็นหีบ ที่ไม่หนี นะฮะ เราเข้าไปในโอ้ยเข้าไปแล้วเอาแล้ว
We should be getting close now.
โอ
Hope there won't be any surprises.
้ โหไม่เข้ามาด้วยกันนะ น่าเห็นหมาปะเนี่ยกูเห็นหมาแล้วอ้าวยาเราใช้หมดแล้ว นะฮะตอนนี้เฮ้ยแต่เราเจอบอนไฟไปแล้วฮะ นี่เราจะ ช่วยโลกไว้ได้ฮะ เรียบร้อยฮะเรา อัพ ability ของเราเลยนะฮะ ขึ้นมา แกเป็นใคร เฮ้ยทุบทุบทุบแล้วก็ทุบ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  ทุบไปอีกอ้าวเอาตาอะ เฮ้ยชิบ อึบอึบแล้วก็ทุบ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  ทุบทุบ แค่นี้อ่ะ คิวเลยนะถ้าแค่นี้ โอ้ยหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วมีแต่ต้องสู้อย่างเดียวจังหวะนี้ฮะ เราต้องไปใกล้ศัตรูก่อนนะฮะตอนนี้ อยู่ที่อยู่อยู่กับว่าใครจะมาก่อนนะฮะเข้ามาคู่เลย เข้าไปใกล้ๆซุป ทุบทุบ มีให้กด อี ด้วยยังไงฮะเอ้ยหลบก่อนโอ้โหกระเด็นเลยฮะ ฟึบหลบฮะ ฟึบแล้วก็กระแทกหน้าฮะ ทุบสองที แล้วก็ทุบ แบบย้ำทุบอีกทีไปหวันไหมไปหวันนะฮะ ตัวนี้ฮะ กระโดดมา อืมชะงักไปก่อนหนึ่งสอง ทุบทุบทุบ หนึ่งสองสามแล้วก็ ทุบทุบ เลเวลสองเป็นที่ฮะ ว้าว ทำไมรู้สึกไอ้พวกนี้มันง่ายกว่าไอ้หมูป่าเมื่อกี้ไอ้หมูป่าแม่งชนอย่างเดียวเลย โอเคกิกกี้ต้องมาทีละตัวนะกิกกี้อยู่กันเยอะ คือโคตรกิกกี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องต้องต้องค่อยๆ เคลื่อนที่ นะฮะแบบ โหรูปขนาดนี้ เหมือนเดิมฮะ cutscene มาอีกฮะ ตัวนี้ทีละตัวฮะทีละตัวหนึ่งสองแล้วก็ทุบ วด ทุบหลบ เอายิงเอายิงโดนกันเองด้วยเหรอ ชี้สมจริงสมจริงเก็บไปหนึ่งฮะเราเก็บธนูก่อนดีกว่า โอเค อุ้ยหลบโอ้ยจะตกเหว
There's so many of them. This can't be right.
หมดแล้ว
Did they bring their whole army here?
สิ่งที่เหลืออยู่ก็ คือ
There's a big wall deeper inside.
เราจะเจอบอสป่ะ ครับ
We should take a
อ้าวเป็นรั้วกั้นเลยนะเป็นฐานทัพอะไรหรือเปล่า เราโอ้โหแทรกตัวตัวใหญ่ๆขนาดนี้ยังแทรกไปอีกเหรอ อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน ได้อยู่นะ ป๊าบอีก skill หนึ่ง โอ้โห เพื่อนๆเห็นอะไรไหมฮะ โล่งๆอย่างนี้ สิ่งดีๆรอเราอยู่ฮะ แต่ cutscene มันลื่นมากเลยนะ
What's that?
โอ้โหคุ้นๆเหมือนเจอตอนทดลองเล่นรอบแรกที่มันเปิดทดลอง แต่คราวก่อนมันไม่ค่อยมี cutscene หรือเปล่า เอาอะไรวะ น่ะตัวแกพอๆกับฉัน
The wall! He's not like the others!
ปึ๊บแล้วก็หวด
Be careful!
อ่ะ โอ้ย หลังจากนั้นเราก็กลิ้งหลุนๆตีกับมันไปสักพักหนึ่งเลยฮะ ด้วยความที่ว่าเกมนี้มันกลิ้งแล้วไม่เสีย stamina ใช่ไหมฮะทำให้เราตีได้เรื่อยๆกลิ้งได้เรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยหลบแบบไร้ขีดจำกัดมากๆนะฮะ
เทลนะ โอ้ยเหี้ย
แค่ต้องจังหวะให้ถูกต้องแค่นั้นเอง มันจะมีบางจังหวะนะที่เรากำลังอยู่ใน
พอเสียหลักแล้วเราอัดไปเลยไหม
combo เราอยู่แล้วมันตีสวนกลับมานะฮะทำให้เราไม่โดน damage นะฮะแล้วมันจะมีแสงขึ้นแบบเมื่อกี้นะฮะ
โอ้โห
moveset ของบอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากฮะใครที่เคยเล่นตอนช่วงทดลองรอบแรกมาแล้วก็น่าจะจำกันได้นะคือมันก็จะกระโดดทุบ
ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้อันนี้พอรู้แล้ว ตอนนี้เลือดน้อยนะเลือดน้อยนะหมายถึงกูเนี่ย
มีวิ่งวิ่งมาแล้วก็ทุบซึ่งกว่าผมจะระลึกชาติได้ก็โอ้โหใช้ยาไปจนหมดแล้วนะฮะเลือดก็เหลือน้อยแล้วด้วย หวด หุ้ยเหี้ยโดนโดน โดนทีไปหวันนะ หลังจากการต่อสู้ยาวนานไปหวันเลยนะ เลือดเราที่เหลือปื๊ดเดียวนะ จริงๆคุ้มไหมเนี่ย อันนี้คือเอา take เดียวเฉย ไม่ได้เล่น ยากจนเกินไป
They built this watchpost here after Colin burned down.
เพราะว่า มัน สามารถที่ จะอ่า กระโดดหลบได้ตลอดเวลา
And the surrounding land became a battleground between us
แต่ต้อง รอนิดนึงแล้วค่อยๆต่อทีละนิด นี่ขนาดเป็นอาชีพที่แบบว่าตีชะงักได้นะ
and the Foamers. The line away, but now
ยังต้องรอแบบว่าทีละนิดเลย เพราะไม่งั้นมันสวนมา เนี่ยเราเราตาย
we have.
แต่รู้สึกว่ามันก็มีระบบป้องกันตอนที่เรากำลัง combo อยู่นะครับ มันก็มีแบบ อ่าเขาเรียกมีการป้องกันระดับหนึ่งเลยนะ นะครับผม โอเค แล้วก็ปัญหาที่มีอยู่ก็คือ เรื่องของ frame rate นะครับ ด้วยความที่ คอมผมไม่ได้แรงมากนะ ไม่ได้ทันสมัยมาก สภาพก็เลยประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แล้วขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปประมาณนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากจะมารีวิว Vindictus ที่เคยเล่นก่อนหน้านี้นะในสมัยยุคกาเลน่า แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่มันเปิด test ในแบบ Souls-like ใหม่ๆ ผมก็มาเล่นนะ แต่มันไม่ได้แบบว่ากระตุกเท่านี้ ตอนนั้นมันยังมันยังเล่นลื่นๆได้อยู่เลยนะฮะ ที่ว่ามันให้ไปตีหมา แล้วก็เจอบอสหลายๆตัวนะตอนนั้นนะ รู้สึกสนุก มากๆนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหาเรื่อง ว่าโอ้โหมันใช้ใช้สเปคเยอะไปหน่อยอะไรอย่างงี้นะฮะ ไม่ไม่มีปัญหาเลยตอนนั้นนะฮะ แต่ตอนนี้ มีปัญหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมขอเล่นไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอาจจะมีกระตรงกระตุกบ้างนะครับ คนไหนเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ มารีวิวกันใต้คอมเมนต์นิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ